ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักเทรดเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ล้วงรู้ Channel แวะมาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันนิดหน่อยนะ ก็ห่างหายกันไปเป็นระยะระยะนะครับ เนื่องจากสถานการณ์วงการคริปโตเคอเรนซีเนี่ยค่อนข้างไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดนะ ข่าวก็ไม่มีผลกระทบต่อราคาเลยนะครับ อี พี นี้ก็เลยจั่วหัวคลิปมาว่า LUNC เนี่ย KuCoin ประกาศสนับสนุนการเผา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเพียงแค่อย่างเดียวเองนะช่วงนี้นะ ที่รู้สึกว่าจะเป็นข่าวที่ดีๆหน่อยนะครับสำหรับราคาภาครวมทั้งกระดานนี่ก็ยังย่ำแย่อยู่เหมือนเดิมนะ ในปกคลิปนะครับก็ออกมาอีกแล้วนะครับสำหรับคุณโรเบิร์ตคิโยซากินะผู้แต่งหนังสือ Rich Dad Poor Dad พ่อรวยสอนลูกนะครับโดยบอกว่าพ่อดอยเนี่ยชี้ บี ที ซี คือทางรอดนะคือแกออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับเป็นระยะระยะนะไม่ว่าจะการสัมภาษณ์หรือว่าทวิตต่างๆนะคือแกชี้ว่าต้องบิตคอยน์ทองคำแล้วก็แลกเงินเท่านั้นนะครับคือไม่ได้ทำคลิปพากย์เสียงมานานแล้วนะก็เลยไปดึงเอาคลิปเก่ามาฉายซ้ำอีกทีนะครับสำหรับคุณโรเบิร์ตคิโยซากินะ
ก็เป็นคนเขียนพ่อรวยสอนลูกนะครับ คือผมนี่อยากมาแนะนำให้นักลงทุนทุกคนเนาะในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ยังมีเกี่ยวกับเงินเฟ้ออีก เราควรสิลงทุนในทองคำแล้วก็ บิตคอยน์เนาะครับ แต่ว่าทองนี่มันราคาสูงแล้วนะครับ มันแพงอาจสิเฮ็ดกำไรได้น้อย แต่คันเกิดเรามาลงทุนในบิตคอยน์ที่ราคายังถูกอยู่นี่ อาจจะสร้างกำไรผลตอบแทนได้มหาศาลนะครับ ก็ส่วนเหรียญ Luna นี่มันก็ลงแล้วเนาะ ผมก็ติดดอยอยู่คือกันนะครับ เสพความเก๋าจากช่องล้วงรู้ Channel หลายนะครับ ก็ตอนนี้ก็ติดดอยอยู่ ตอนนี้ผมมีแผนว่าจะเขียนหนังสือพ่อดอยสอนลูกเนาะ จะเป็นวิธีการแนะนำการลงทุนในคริปโตนะครับ ในสถานการณ์แบบนี้
โอ้ดีครับดีดีดี
ที่อยู่ในตลาดขาลง สิ่งสำคัญเลยนี่คือ อย่าลักเงินเมียมาเล่นเด็ดขาด
ก็เป็นคลิปเก่านะครับ ยังไม่มีมุกใหม่นะ ส่วนข่าวจริงๆนี่มาจากสยามบล็อกเชนนะครับ บอกว่าโรเบิร์ตคิโยซากิเนี่ยเตือน Crash Landing ที่กำลังจะเกิดขึ้น และกล่าวว่า Bitcoin จะเป็นหลักประกันที่ดีที่สุดนะครับ Crash Landing นี่ก็คือ Landing ก็คือลงนะ ลงแบบ to the จวด <laughs> ลงจอด ลงแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ในเนื้อข่าวนะบอกว่าคุณโรเบิร์ตคิโยซากิผู้แต่งหนังสือพ่อรวยสอนลูกที่ขายดีที่สุดในโลกเนี่ยออกมาเตือนนะครับ แนวโน้มเศรษฐกิจที่มืดมนในอนาคตนะ โดยรอบนี้นะครับคุณโรเบิร์ตคิโยซากิเนี่ยทวิตเตอร์บอกเพื่อนที่ติดตามเขานะกว่า สองจุดสี่ ล้านคนว่าเศรษฐกิจกำลังจะเข้าสู่ภาวะ crash landing หรือว่าเศรษฐกิจตกต่ำแบบรุนแรงนะครับก็ยังออกมายืนยันคำเดิมนะว่าแนะนำว่า Bitcoin เนี่ยจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับนักลงทุนนะครับแล้วก็ยังมีทองคำและก็แลกเงินอย่างเหมือนเดิมนะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับจาก Bitcoin Update Thailand เอาลงนะก็เป็นการวิเคราะห์จากเซียนกราฟทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ Fibonacci หรือว่าแนวรับแนวต้าน trend line อะไรต่างๆนะ ก็ช่วงที่ขาขึ้นนี่รู้สึกว่าเซียนกราฟจะเยอะมากนะครับ ก็ว่ากันไปนะ คือถ้าแทงสวนนี่คงรวยน่าดูนะครับ ราคาเช้านี้จาก Exchange Bitkub นะครับ Bitcoin ก็ลงไปอีกแล้วนะนิดหน่อยนะ อยู่ที่ประมาณ เก้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ Ethereum หกหมื่นหนึ่งพัน นะ Ripple หลังจากที่ขึ้นมาเนี่ยก็อยู่ในแนวลบ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เอ ดี เอ สิบสองจุดสาม นะครับ ส่วน ดอท อยู่ที่ สองจุดสี่เจ็ด นะ Luna Classic อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง นะครับ ไม่ไปไหนมาไหนนานมากๆเลยนะก่อนจะไปดูข่าวประจำวันนะครับ มีภาพของศาสดา Ethereum นะ วิทาลิก บูเทลิน ที่ปรากฏตัวล่าสุดมาฝากนะครับ ก็การแต่งตัวสไตล์ไหนก็ไม่รู้นะของลูกพี่แกนะ ผู้นำแฟชั่นจริงๆนะครับ อยู่ที่งาน อี ดี ซี โอ เอ็น นะ มาดูข่าวสารประจำวันกันสักนิดนะครับ Bitcoin Update Thailand นะ บอกว่ามีข่าวลือว่า Instagram จะเปิดตัวแอปแบบข้อความเพื่อแข่งขันกับ Twitter นะครับ การประมูล เอ็น เอฟ ที ของ T-Arrow Capital ที่ล้มละลายทำเงินไปกว่า สองจุดห้า ล้านดอลลาร์ แล้วก็อีเมลภายในของกลต.สหรัฐเคยเผยว่า เอ็กซ์ อาร์ พี ไม่ใช่หลักทรัพย์จากสยามบล็อกเชนนะครับ แล้วก็โจไบเดนไม่ยอมรับข้อตกลงที่จะปกป้องการเลี่ยงภาษีของนักเทรดคริปโตนะครับ คือรัฐบาลโจไบเดนเนี่ยไม่เป็นมิตรกับคริปโตอยู่แล้วนะ ยอดขาย เอ็ม เอฟ ที ลบฮวบในเดือนพฤษภาคมหลังกระแสเทรดเหรียญมีมมาแรง ค่าแก๊สปรับตัวสูงขึ้น โจชาวเวียดนามสองคนถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตหลังลักพาตัวและลักลอบขโมยบิตคอยน์ของเหยื่อ อัตราการ burn ของชิบะอินุเพิ่มขึ้นกว่า หกร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือนี่คือการกลับมาทวงบัลลังก์เจ้าแห่งเหรียญมีมอีกครั้ง เว็บเทรดฮูโอบิจัดกิจกรรมประกวดเทรดเหรียญที่อีลอนมัสก์ชอบปั่นชิงเงินรางวัลกว่า สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์นะครับ แกปั่นหลายเหรียญซะด้วยนะช่วงนี้นะ ชิบะอินุเปิดให้ซื้อขายบนกระดานเทรด Digitrax เป็นกระดานเทรดชื่อดังของบราซิลนะครับ บราซิลก็เป็นมิตรกับคริปโตเหลือเกินนะ ข่าวจากทันโลกเทรดเดอร์ เค พี นะครับ บอกว่าคนยังแห่ถอนเงินออกจากธนาคารสหรัฐอย่างไม่หยุดหย่อน อาทิตย์ที่ผ่านมาเงินไหลออกไปเฉียด หนึ่ง ล้านล้านบาท จนทำให้เงินฝากธนาคารร่วงแตะระดับต่ำสุดในรอบ สอง ปีนะครับ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะที่คุณคิโยซากิคงกังวลนะครับว่าจะเกิดไอ้ recession หรือว่า crash landing นะ เฮียอีลอนมัสก์เนี่ยกล่าวว่าต่อไปนี้พนักงานทุกคนที่เทสลาจะรับเข้าบริษัทไม่ว่าจะที่ไหนในโลกก็ตามต้องได้รับการอนุมัติจากเขาโดยตรงนะครับ โดยเทสลาเนี่ยมีประวัติรับพนักงานปีละ หนึ่งแสน คนนะ โจไบเดนกล่าวในงานประชุม จี เซเว่น ว่าความสัมพันธ์ของจีนและสหรัฐกำลังพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น และเขากำลังจะนัดเจอกับสีจิ้นผิงเพื่อก๊กเหล้ากันสักหน่อยนะทิ้งท้ายนะครับ เปิดโพลนะ ตัวเต็งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจากพรรคก้าวไกลนะครับ ในโพลครม.ล่าสุดพิธาหนึ่งนะ ก็คือคุณสิริกัญญาต้นตระกูลนะครับ หรือว่าชื่อเล่นเนี่ยไหมเป็นนักการเมืองชาวไทย สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับ และก็ยังเป็นกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจสภาผู้แทนราษฎร ก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะเอารัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลมาให้ชมนะว่าเป็นไผ นะครับก็ทุกอย่างนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนต่างๆอยู่แล้วนะในอนาคตนะครับ อี พี นี้ก็ขอขอบพระคุณเครดิตข่าวสารดีๆจากสยามบล็อกเชนทันโลกเทรดเดอร์ เค พี Bitcoin Update Thailand Bitkub นะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมหากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อี พี นี้ขออนุญาตลากันไปด้วยภาพนี้เลยสวัสดีวันจันทร์จ้าขอให้ร่ำรวยความสุขทุกจางหายมีทรัพย์สินมากมายร่างกายแข็งแรงทูเดอะจวดไปด้วยกันทุกๆท่านเทินสวัสดีครับ